สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด็กเทคโนนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 นะครับ พบกับผมพิธีกร นายณัฐชิต วงศ์อนุและ
นายสุรสิทธิ์ กิตยาลักษกุลครับ
ครับผมวันนี้ขอเริ่มด้วยข่าวของการใช้รถยานพาหนะ ของนักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยม.บูรพา ที่ชลบุรีนะครับ ด้วยยุคสมัยใหม่ทำให้รถหรือยานยนต์เข้ามามีอิทธิพล ต่อการดำเนินชีวิตของนักศึกษา นะครับ เพราะจะช่วยให้ตัวของนักศึกษาเอง ประหยัดเวลานะครับ แทนที่จะเดินไปเรียน หรือแทนที่จะนั่งรถ โดยสารหรือนั่งวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งทำให้สิ้นเปลืองและยังช่วยให้ประหยัดเงินได้ด้วยนะครับ
ครับ นอกจากนี้นะครับ การเลือกใช้รถหรือตัวยานพาหนะก็แตกต่างกันออกไป ตามความชอบของนักศึกษาด้วยและบุคลากรด้วยนะครับ เรามาฟังบทสัมภาษณ์ของการเลือกใช้รถกันดีกว่าครับ
ชื่อชาญครับ
แก้ว
ชื่อบุ๊คครับ มอเตอร์ไซค์ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
เดินทางรถส่วนตัวครับไม่ชอบครับ
ฮอนด้าเวฟครับ
ฟีโน่
เอ็นแม็กครับ เกียร์ออโต้ครับ
ชอบมีเกียร์มากกว่าครับ
เป็นเกียร์ออโต้มากครับ เพราะอะไร ว่าสะดวกครับแล้วก็แบบว่ามันก็ขับเคลื่อนง่ายกว่าไม่ต้องออกมาเข้าเกียร์
ไม่มีครับ
ไม่ค่อยมีครับ ก็ใช้มาตลอด ไม่มีปัญหาอะไรนอกจากยางแตก ยางรั่วเท่านั้นฮะ
ใช้มากี่ปีแล้ว
21 ปีครับ
ก็มีค่ะรุ่น รถรุ่นฟีโน่เนี่ยจะเป็นรถที่แบบว่ากินน้ำมันแล้วก็แบบว่าต้องเติมน้ำมันบ่อย
8 เต็ม 10แล้วกันครับ
ให้คะแนนโอ้ถ้าให้100ก็เต็ม100ครับเพราะอยู่มาด้วยกัน นานครับนานมากตั้งแต่โอ้ตั้งแต่ผมเข้ามาอยู่นี่ใหม่ๆนะครับเขาขี่คันนี้มาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เข้าปี45ครับก็ขี่คันนี้มาตลอด ครับก็ยังไม่เคยงอแงนอกจากอะไรอย่างที่บอกว่า ไม่ยางแตกก็น้ำมันหมดมีแค่นั้นนะครับขี่แค่นั้นจริงๆขี่ทนมากฮอนด้า
แล้วตอนขี่บนลูกระนาดอะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยครับไม่มีถ้าเพราะรถผมไม่ได้แต่งอะไรคือขี่สภาพเดิมๆครับ
ถ้าเต็ม10ก็ประมาณ7แบบว่า ขับสะดวกขับง่ายแล้วก็แบบว่าคล่องแคล่วแล้วก็พอเหมือนแบบว่า มันก็ไปตามเราก็คือเดินทางสะดวกไม่ลำบากแต่ว่าข้อเสียก็คือกินน้ำมัน
ขอขอบคุณครับสำหรับผลการสัมภาษณ์นะครับ ปรากฏว่าผู้คนส่วนใหญ่มักจะใช้ยานยนต์ประเภทมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ อาจจะเป็น เพราะสะดวกสบายนะครับ และหาที่จอดสะดวก ราคาก็ค่อนข้างจับต้องได้นั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับ สำหรับวันนี้รายการเราเวลาก็หมดลงแล้ว สามารถติดตามพวกเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยง 10 นาทีเป็นต้นไปครับสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย ในที่สุดเราก็ได้กลับอีสานบ้านเราสักทีเว้ย กลับไปทักทายพ่อแม่ดีกว่า โอ้ยโอ้ยหิวไส้จะขาดแล้ว อยู่เมืองกรุงกินแต่KFC คิดถึงอาหารอีสานบ้านเราเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเสียง สวรรค์ที่คุ้นหูกลิ่นปลาร้ามีกลิ่นแต่จมูก หรือว่าจะ
ถูกต้องแล้วครับ นึกถึงส้มตำต้องที่นี่เท่านั้น ส้มตำยำเต็มตีน รวมส้มตำทุกแบบทั้งตำไทยตำปูปลาร้าตำแตงตำกุ้งสดตำข้าวโพดตำยกล้อ และสารพัดตำอีกมากมาย พร้อมให้บริการท่านแล้ว หรือจะเป็นไก่ทอด ไก่ย่าง ไก่อบโอ่งสารพัดไก่อีกมากมาย รับรองอร่อย แซ่บหลายบาทคอ พร้อมเปิดให้บริการถึงที่แล้ว เชิญครับผม
โอ้โห สุดยอดเลยครับ งั้นผมเอา สวัสดีครับผม อ๋อครับ ได้ครับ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  เฮ้ยเสียดายจังเลยครับ พรุ่งนี้ผมต้องกลับกรุงเทพแล้วครับ คงได้กินแต่ของอร่อยแค่วันเดียว
หายห่วงได้เลยครับ ทางเรามีสาขาทั่ว 77 จังหวัดทั่วไทย และยังมีบริการขนส่งบนโลกออนไลน์ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Grab Line Man Food Panda Lazada Shopee โทรเลย 088 432 6278 ส้มตำเต็มตีนพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม
ฟ้าหมอกเป็นแช